ฉันเจอตอนเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าจะสายนอ เรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้คู่บุญหุ่นเชฟไม่เบา เปรียบรถไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสองพอใจเอาไปเป็นคู่ถึงคนเขาดูว่าโฉมตรูเป็นรอง พี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักคุณหัวเท่ากับตัวเจ้าของติดใจไม่สาวผิวผ่องถ้าได้จับน้องจะใส่กระป๋องล้างข้าวไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่ขี้เร ไม่มีน้อง เยา ยามเดินเหมือนดังนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่คงจะอยู่ที่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันเตะเบ้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ติได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องควันตา อนาคตเราคงก้าวหน้าถ้าได้ควันตามาอยู่เป็นคู่ครอง เรือน ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่ขี้เร ไม่มีน้องเยา ยามเดินเหมือนดังนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่คงจะอยู่ที่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันเตะเบ้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ติได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องควันตา อนาคตเราคงก้าวหน้าถ้าได้ควันตามาอยู่เป็นคู่ครอง เรือน
เขาลือเขาลันดังสนั่นทั่วโลกาว่าสาวเล่บ้านนาน้องกันดานั้นงามกว่าไผ เต้นข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจ เต้นข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจบอกว่าสิไปงานใดใส่ไผก็บอกสาวเล่บ้านนา ได้ยินเสียงสายเลยอยากมาให้เห็น อยากสัมภาษณ์ตัวเป็นเป็นว่าเนื้อเย็นสิงามแต่ว่า ให้รู้จักแน่ว่าสะเล่บ้านนา ให้รู้จักแน่ว่าสะเล่บ้านนาเดี๋ยวนี้อยู่ใสแล้วนะหรือว่ากันดาน้องนาง เอาผัว ตามหาจนทั่วเขตแขวงขโมย บ่เห็นเนื้อนวลสมคำเขาลือกันทั่วแล้วไอ้น้องละเจ้าอยู่ใสแล้วน้องทุนหัว แล้วไอ้น้องละเจ้าอยู่ใสแล้วน้องทุนหัวแต่น้องออกมาปรากฏตัวอยากเห็นทุนหัวแค่เด็กทำแพ้ ไอ้จึงได้มาตามหาไม่ยอดตีแพ้อยากมาเห็นคนซื้อแหละที่งามแท้บ่นา อยากมาฝากใจเอาไว้น้ำน้องกันได้ อยากมาฝากใจเอาไว้น้ำน้องกันได้หากบุญอายนำพาอายอยากมาเป็นแฟนเดิมแล ตามหาจนทั่วเขตแขวงตำมวล บ่เห็นเนื้อนวลสมคำเขาลือกันทั่วแล้วไอ้น้องละเจ้าอยู่ใสแล้วนอทุนหัว แล้วไอ้น้องละเจ้าอยู่ใสแล้วนอทุนหัวแต่น้องออกมาปรากฏตัวอยากเห็นทุนหัวแค่เด็กการได้ ไอ้จึงอยากมาตามหาแม่ยอดสีแพ้อยากมาเห็นคนซื้อแหละที่งามแท้บ่นา อยากมาฝากใจเอาไว้น้ำน้องกันได้ อยากมาฝากใจเอาไว้ น้ำน้องกันดาหากบุญอายนำพาอายอยากมาเป็นแฟนเด้อ แล
หิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้า มาร่วมศรัทธาโห่ร้องส่องไฟ กฐินสามัคคีทอดประจำปีทุกวัดจัดไป ปีทอดได้ครั้งเดียวอย่ามัวจะเหนียวทำบุญกันไว้ ออกพรรษาแล้วมาเจอกัน ออกพรรษาแล้วมาเจอกันทอดกฐินร่วมกัน ได้บุญสุขใจ กฐินนั้นมีหลายกองแล้วแต่พี่น้องจะจองกันไว้ จองได้แล้วแต่ศรัทธาตามจัดหามา ได้บุญกันใช้ ผลบุญไม่มีวันหมด ผลบุญไม่มีวันหมด ถ้ากลัวจะอดเล่งทำบุญกันไว้ กฐินสามัคคีกฐินวิเศษกองนี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแค่วงย้อนยุคคงจะใช้ พร้อมกัน กฐิน สามัคคีกฐินเอกคราวนี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข แต่วงย้อนยุควงแต่ใช้พร้อมกัน โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐิน สามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้า มาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป ขอเชิญมารำด้านหน้า มาร่วมศรัทธาแล้วโห่ร้องก้องไป
แล้ว เครื่องไทยทานก็มาแล้วก็ไปไว้ศาลาก็นะครับเนาะ ถวายพระวัตถุมงคลนะครับในศาลาครับวันนี้ก็จะได้ทอดโชว์ นะครับก็คงจะไปไหว้พระไหว้เจ้านะครับเครื่อง ไทยทานก็มาแล้วบริเวณวัดนะครับ นี้ก็ทางช่างภาพ ก็ได้ วัดก็ก็จะมีศาลาอยู่นะครับวันนี้นะครับ พระราชทานกันแล้วนะครับ พบกับของเครื่องรางที่บริเวณนะครับ เครื่องที่ ได้มา นะครับ ในศาลาด้านหลังนะครับ ท่านในวิหารเรียบร้อยแล้วครับเอาตอนนี้ก็จ้างพ่อนคณะไหนครับต่อ ตอนนี้คณะจ้างพ่อนหมู่สิบสี่เตรียมตัวเลยครับ ทางในวิหารเปิดรอบแล้วครับ อ่าต้องไปครับ จ้างพ่อนอ่าหมู่สิบสี่ครับ จะไล่จะล้ำจะพ่อนโชว์ก็ขอจะได้ครับน้องขอต้อง ก็ขออภัยด้วยนะครับตามคณะสัตยาหลายมาหลายคนเนาะ ตอนนี้ก็ฟังของเต็มที่กันนะครับ เพราะว่าเขาใจเสียงอย่างใหญ่นี่ไปรบกวนเพื่อนทางในเนาะ ครับผ่านไปครับ ครับ ขอขอบคุณกับพี่น้องนะครับทางอำเภอแม่สายนะครับ ที่ได้ร่วมกินร่วมทานทำบุญในคราวครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็ทาง คณะสัตยาบ้านหนองก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงกับเนาะลงมานะครับเนาะ เมื่อตัดมาแล้วทางคณะกรรมการก็ได้ทักทาย ท่านไปมาได้ถือแทนพนักงานหัวหน้าทักทายเหมือนกันกลุ่มผู้ปกครองก็ขอ ผ่านเสียงในขอบคุณไปนะครับทุกผู้ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกินร่วมทานด้วยกันนะครับถ้าหากว่าท่าน อาจจะเดินทางกลับบ้านกลับจองก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเหมือนกันทุกผู้ทุกท่าน ท่านมาแล้วก็ ร่วมกินร่วมทานทำบุญด้วยกันนะครับอันนี้ก็ เปิดพ่อนในเต้นเพิ่นละครับนั่นกันถึงเพิ่นละครับ ที่นี่มันฮ้อนครับ อันนี้ก็ทางพี่น้องจากอำเภอแม่สายนะครับเพิ่นก็ได้ มาจุจอดหลอดจำได้มาถวาย บุญกฐินเพิ่นละครับเพิ่นก็มีภารกิจที่จะต้องไปนะครับ โอกาสหน้าผ้าใหม่เนาะเอามาป้ากันครับนะครับอันนี้ก็ศาลา บำเพ็ญบุญนี่ก็ยังบ่เสร็จมาแล้วแต่นะครับอาศัยพี่น้อง ต่างอำเภอต่างจังหวัดมาช่วยกันกินกันนะนอกบาละบาทิ้ง ต่างคณะ พี่น้องทางแม่สายครับพี่น้องบ้านหนองโมสีขอขอบคุณทุกผู้ทุกท่านเน้อครับ ที่ได้มาร่วมกินร่วมทานนะครับขอขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดหนองเขาได้ช่วยปกปักรักษานะครับให้อำนวยพรให้ ทุกครอบครัวนะครับ พร้อมหรือยังครับช่างพ่อนครับเอาเลยครับ อันนี้ก็ พ่อประเสริฐนามอุสานะครับ ปาบงงามนะครับนี่ก็อำเภอแม่สายบริจาคนี่ก็ หนึ่งร้อยบาทแล้วครับ